ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะ เปิดงานถนนสายวัฒนธรรมเลียบวัดเคียงวัง ยกระดับงานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น งานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ที่พระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เปิดงานถนนสายวัฒนธรรมเลียบวัดเคียงวัง งานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลก สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้แก่ชุมชนจังหวัดค่ะ เสริมสร้างจิตสำนึกรักชาติพระมหากษัตริย์ และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
ในบริเวณงานนั้นจัดให้มีการแสดงแสงสีเสียงและละครอิงประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อืม
การจำหน่ายผลิตภัณฑ์บนเส้นทางถนนสายวัฒนธรรม ในธีมของงานงานวัดในวังนะคะ ก็มีความหมายถึงเส้นทางวัฒนธรรมที่อยู่ภายในพระราชวังจันทร์ จัดแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมในด้านต่างๆ ทั้งอาหาร ศิลปะการแสดง ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมรำวงย้อนยุคของเมืองสองแควด้วยค่ะ